เราได้เรียนการถ่างนิ้ว พอเราเราได้เรียนการถ่างนิ้วตั้ง G fret เนี่ย เราจะไม่เล่นแบบ อย่างนี้นะ เราจะต้องวางนิ้วให้มันถ่างนิ้วอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับอีกข้อหนึ่งในการเล่นคือการวางกีตาร์ ถ้าใครวางกีตาร์ขาขวา อ่า สมมติวางขาขวา ดูองศาข้อมือในการเล่น หักข้อมือค่อนข้างเยอะ ห้อยสะพายต่ำยิ่งแล้วใหญ่เลย เพราะฉะนั้นการท่านั่งการฝึกมีผลต่อการเล่น มีผลต่อความเร็ว เพราะฉะนั้นสมัยก่อนผมไปแข่งดนตรี ผมนั่ง ผมนั่งขัดสมาธิแล้วก็แกะเพลง ไม่ได้นั่งบนเก้าอี้ พอเรานั่งอย่างนี้ไปเสร็จแล้ว เรารู้สึกว่าคอร์ด F โอ้โห สบายเลย มันอยู่ตรงเนี้ย แต่พอเราไปแข่งบนเวทีปั๊บ เราไปยืน พอเรายืนปุ๊บกีตาร์เรามาอยู่ข้างหน้า แล้วคอร์ด F มันรู้สึกไกลออกไป คอกีตาร์เรารู้สึกมันยาวขึ้น เราก็ไม่ เราไม่ได้สังเกต ไม่มีคนบอก ทำไมกูเล่นไม่ถนัดวะ ทำไมลูกที่